สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดร้านแต่เช้านะคะ หลังจากใส่บาตรฝนก็ตก ฝนตกแต่เช้าแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้เริ่มจะหยุดแล้ว วันนี้ตั้งร้านแต่เช้าเลยนะคะ ใครผ่านมาผ่านไปทางนี้แวะมารับประทานได้นะคะ ฝนตกแรงมากนะคะตอนเช้า น้ำมะพร้าวก็มีนะคะเยอะแยะสวยงาม ไม่มะพร้าวสวยงามมาก ยี่สิบห้าบาทนะคะ มะพร้าวปั่น ไอติมก็มีนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาฝนตก หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงเช้าสำหรับเช้านี้ ตอนนี้ก็เปิดให้นั่งรับประทานแล้วนะคะ ฝนตก ภายในบ้านนอกบ้านก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะฝนเริ่มตกใหม่ๆก็ครึ้มๆ ตรงนี้ก็จะมีน้ำขัง ข้างๆก็จะมีโรงเรียนสอนขับรถนะคะ สอนดี ไม่มีดุนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะตามเบอร์นี้ เรียนอบรมสอบใบขับขี่ที่โรงเรียนได้เลยนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตลาด ตลาดเช้า ก็จะมี โจ๊ก แซนด์วิช ข้าวถุง ข้าวกล่อง ข้าวแกงก็จะมีหลายเจ้านะคะ ข้าวต้มมัด หมูย่าง ไก่ย่าง ไก่ทอด พร้อมด้วยผลไม้ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตลาดส่งผลไม้นะคะ มีผลไม้ทุกชนิดเลย ข้างๆก็จะมีเซเว่น ขนาบข้างอีกข้างนึงก็จะมีโลตัสนะคะ แถวนี้ก็จะ อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารการกินมาก ฝั่งไกลๆทางนู้นก็จะเป็นร้านโจ๊ก ก็จะมีร้านโฮเด้งตรงนู้นนะคะ ใครที่เลี้ยงสัตว์ก็จะมีร้านอาหารขายอาหารสัตว์นะคะ หมาหมูแมวก็จะมีอาหารสัตว์ขายตรงนู้นนะคะ ข้างๆนู้น มาแถวนี้ได้ครบทุกอย่างทั้งอาหารการกินของใช้ ภายในครัวเรือนยี่ร้านยี่สิบบาทก็อยู่ข้างๆนี้นะคะ มาตรงนี้รับรองได้ทุกอย่าง เซเว่น เซเว่นโลตัส อาตลาด ผลไม้ ข้าวแกง อาหารการกิน มีครบทุกอย่าง พร้อมด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวป้านาด้วยนะคะ ผ่านมาทางนี้ก็เชิญแวะด้วยนะคะ ฝนตกมากแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้ว ภายในร้าน ก็ประมาณนี้นะคะ ผ่านมาทางนี้ก็เชิญแวะ มาชิมมารับประทานได้นะคะ ซึ่งทุกวันนี้ ต่างคนต่างก็ประหยัดค่ะ ข้าวของ ไม่ค่อยจะซื้อกันเท่าไหร่ เงินทองหาลำบาก จริงๆมันก็หาลำบากมาตั้งแต่ยังไม่มีโควิดแล้วค่ะ ใช่ว่าแต่ก่อนเรารวยนะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนปกตินี่แหละค่ะ ก็มีกินมีใช้เหมือนทุกวัน แต่เงินเราก็มีน้อย แต่ก่อนก็มีน้อย เดี๋ยวนี้ก็มีน้อยเหมือนเดิมพี่น้อง ไม่ใช่โควิดมาแล้วเราจะจน ตอนไม่มีโควิดเราจะรวยนะคะ เราก็เหมือนเดิม มาหากินเหมือนเดิมนั่นแหละ อาจจะออกจากบ้านไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นแค่บ้านเราเนาะ เป็นทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวเอานะคะพี่น้อง ขายเสื้อผ้ามือสองก็มีนะคะ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวปั่น พุดดิ้ง ติมมะพร้าวกะทิก็มีนะคะ มาตรงนี้ ได้ทุกอย่างที่ท่านต้องการเลย ของกินอุดมสมบูรณ์มาก มะพร้าวเพื่อสุขภาพ ไอติมมะพร้าว ก๋วยเตี๋ยวป้านาต้มยำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำป้านา มีทั้งเนื้อหมู ทะเล มีต้มยำน้ำใสน้ำข้น น้ำตก ผ่านมาที่นี้ก็เชิญไว้นะคะ ภายในร้านก็ประมาณนี้ ตอนนี้น้ำแข็งมาส่งแล้วค่ะ ฝนยังลงเม็ดปรอยๆอยู่นะคะขณะนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศร้านประมาณเท่านี้นะคะ อย่าลืม ผ่านมาทางเทศบาลแปดนะคะ ถนน เทศบาลแปดก็เชิญแวะร้านก๋วยเตี๋ยวป้านาด้วยนะคะ ร้านเสริมสวยวีนาซาลอน ก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดคอมเมนต์มาให้ กัญญาชาแนลบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ